ไปตรงกับวันที่ทางประชาธิปัตย์นั้นเคยมีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวนะคะผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้นายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะไม่ก้าวล่วงนะคะในกรณีว่าหากพลังประชารัฐเนี่ยจะส่งผู้ว่าหมูป่าลงชิงผู้ว่ากทมด้วยแล้วก็ยืนยันนะคะว่าประชาธิปัตย์ก็จะส่งเช่นเดียวกันแล้วก็จะเปิดตัวในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ประธานสสและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐจะส่งนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของผู้ว่าหมูป่าเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมโดยบอกว่า ตรงนี้นะคะไม่ขอก้าวล่วงพรรคการเมืองอื่นว่าจะส่งใครลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคที่จะพิจารณาบุคคลที่พรรคการเมืองนั้นๆเห็นว่าเหมาะสมถ้าผู้ว่าปทุมเนี่ยนะคะตัดสินใจลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้มีทางเลือกนะคะให้พิจารณาเพิ่มมากขึ้นสำหรับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้คำนึงถึงนะคะว่า พรรคอื่นจะส่งใครลงสมัครหรือไม่ส่งใครลงสมัครเรายังคงยืนยันเดินหน้าส่งผู้สมัครผู้ว่ากทมอย่างแน่นอนตามแนวทางของพรรคที่มีนโยบายส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้เข้มแข็งเพื่อเป็นฐานรากของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนอกจากนี้นายองค์อาจยังบอกด้วยนะคะว่าอดใจรอนิดเดียววันจันทร์นี้แล้วนะคะ13 ธันวาคมนี้พรรคจะประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมในนามพรรคประชาธิปัตย์ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคนะคะว่าจะมีมติให้ใครลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อทำให้กรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไปนะคะว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าทางดร.เอหรือว่าดร.สุชัชวีเนี่ยมีการประกาศลาออกจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.นะคะแล้วทางดร.เอเนี่ยเคยมีการโพสต์ข้อความบอกว่าผมอยากใช้ความรู้ความสามารถที่มีสร้างประโยชน์ให้กับประเทศแต่ยังไม่ขอพูดมากกว่านี้เพราะว่าต้องให้เกียรติผู้ร่วมงานที่สจร.ซึ่งผมยังทำหน้าที่อยู่นะคะอันนี้เป็นคำตอบสั้นๆที่ไม่ได้ตอบรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธของดร.เอเมื่อถูกถามถึงความชัดเจนนะคะในการที่จะลงชิงชัยในสนามกทมเนี่ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นคนหนุ่มที่น่าจับตามองเพราะว่าดร.เอเนี่ยเป็นชาวจังหวัดชลบุรีปัจจุบันอายุ 49 ปีตำแหน่งล่าสุดเนี่ยไม่ธรรมดานะคะอายุยังน้อยแต่ว่าตำแหน่งในแวดวงวิชาการก็คืออธิบดีสจร.เนี่ยนะคะก็คือได้รับตำแหน่งนี้มาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2558 ด้วยกันแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานคณะกรรมการวิศวกรแห่งประเทศไทยคนแรกด้วยท่านไล่ประวัติเนี่ยวันนี้ไม่จบนะโดยเฉพาะประวัติด้านการศึกษาโอ้โหเป็นคนเก่งเป็นคนคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ถึงกับเคยได้รับฉายาว่าเป็น The Disruptor เมืองไทยนะที่เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ว่าได้มายังไงนะแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเป็นโรลโมเดลให้กับคนรุ่นใหม่ในทุกเรื่องนะที่ทำได้ที่สำคัญคือต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้แข่งกับนานาประเทศได้ในระยะยาวโอ้โหเห็นรายชื่อแต่ละคนที่จะส่งชิงชัยประกวดในสนามกทมแล้วแหมอิจฉาคนกทมจริงนะคะมีโอกาสจะได้เลือกคนคุณภาพแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโพลที่มีทำทั้ง 7-8 ครั้งของนิด้าเนี่ย ก็ปรากฏว่านะคะดร.ชัชชาติเนี่ยนอนมาตลอดเลยพอ มีชื่อของดร.เอออกมาชัดเจนแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าผลโพลครั้งล่าสุดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สังคมจับตามองนะคะอย่างที่คุณองค์อาจให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ก็คือว่าเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าผู้ว่าหมูป่าเนี่ยจะลงสมัครนะคะในสีเสื้อของพปชรหรือไม่เพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าขอเวลาอีก2 สัปดาห์นะขอเวลาไปปรึกษาครอบครัวก่อนก็แล้วกันว่าจะว่าอย่างไรเพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยท่านเองก็เป็นคนที่มีจุดยืนในการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะก็เลยพอยังไม่มีความคืบหน้านะคะว่าท่านจะตอบรับหรือจะมาในส่วนของพปชรหรือไม่หรือว่าจะเป็นแค่การจุดพลุของพปชรก็ตามล่าสุดนะคะในส่วนของต้นสังกัดว่าที่ต้องใช้คำว่าว่าที่ต้นสังกัดอย่างพปชรเขามีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่าขอย้ำว่าตอนนี้ทางพรรคเนี่ยยังไม่ได้เคาะนะในส่วนของคนที่จะลงชิงเพราะว่าบึงกรุงโดยบอกว่าผู้ว่าหมูป่าชื่อนี้คือกระแสเนี่ยยอมรับว่าดีที่สุดแต่ว่าอยากจะให้รอฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่านะคะเรื่องนี้คนที่พูดก็คือนายจักรพันธ์พรนิมิตรสสกรุงเทพมหานครพูดในฐานะที่เป็นหัวหน้าภาคกทมของพลังประชารัฐนะคะพูดถึงความคืบหน้าการเตรียมส่งผู้สมัครในส่วนของพรรคที่จะลงสู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยบอกว่า ยืนยันนะคะในส่วนของพรรคและคณะทำงานภาคกทมว่า ตอนนี้นะคะมีการเตรียมในส่วนนโยบายแล้วก็คนที่จะลงนะคะพื้นที่ช่วยสสและเขตที่ยังไม่มีสสส่วนตัวผู้สมัครที่จะลงผู้ว่ากทมก็ย้ำนะคะว่า ถ้าเป็นทางการตอนนี้ยังไม่มีมติใดๆจากคณะทำงานภาคกทมและยังไม่มีมติจากคณะกรรมการบริหารพรรคส่วนตามข่าวที่ปรากฏชื่อนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรหรือว่าผู้ว่าหมูป่าเนี่ยนะคะที่จะลงในนามพรรคเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยืนยันเพราะว่ายังไม่มีการประชุมหารือเพื่อมีมติแต่ยอมรับจากการลงพื้นที่ของสสและคณะทำงานภาคกทมชื่อที่ประชาชนให้ความสนใจและได้รับกระแสตอบรับที่ดี นอกจากชื่อในโพลทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ยนะก็คือชื่อของนายณรงค์ศักดิ์จะเป็นสิ่งที่ต้องหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนกันในคณะเมื่อถามว่าเปิดชื่อผู้ว่าหมูป่าออกมาเนี่ยเป็นการโยนหินถามทางก่อนหรือเปล่านะคะคุณจักรพันธ์ก็เลยบอกว่า ไม่ทราบว่าใครโยนแต่ไม่ใช่สสกทมแน่นะแล้วก็ต้องให้เกียรติท่านเพราะว่าท่านเนี่ยยังเป็นข้าราชการระดับสูงนะคะจึงไม่น่าจะนำชื่อท่านเนี่ยมาเปิดเผยแบบนี้แน่นอนแต่ต้องมาจากปากของท่านว่าสนใจกระบวนการจึงจะเริ่มต้นแหมแต่ก็มีภาพออกมา2ครั้งแล้วนะคะที่ท่านไปพบนะฮะบิ๊กป้อมที่ป่ารอยต่อเนี่ยนะมูลที่ป่ารอยต่อ2ครั้งแล้วเมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าผู้ว่าหมูป่าเนี่ยได้เข้าพบกับทางบิ๊กป้อมนะคะที่ป่ารอยต่อนายจักรพันธ์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ยืนยันแต่ว่าในฐานะภาคกทมไม่เคยได้พบปะนะคะแล้วก็หัวหน้าพรรคก็มอบนโยบายชัดเจนว่าเรื่องนี้ต้องเห็นพ้องต้องกันและหัวหน้าพรรคจะเป็นผู้พิจารณาในรอบสุดท้ายเมื่อถามย้ำกระแสข่าวที่บอกว่านายณรงค์ศักดิ์ขอเวลาตัดสินใจ2สัปดาห์เพื่อปรึกษาครอบครัวก่อนนะคะนายจักรพันธ์ก็เลยบอกว่าก็ไม่ยืนยันเช่นกันนะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเจอเลย เมื่อถามว่าพรรคพลังประชารัฐได้กำหนดวันเปิดตัวผู้ว่าอย่างเป็นทางการเหมือนกับประชาธิปัตย์ที่เตรียมจะเปิดในเร็ววันนี้หรือไม่นะคะคุณจักรพันธ์ก็เลยบอกว่ายังไม่กำหนดวันและคิดว่าสนามกทมเป็นสนามที่ละเอียดอ่อนมีเรื่องกระแสแล้วก็เรื่องพรรคใหญ่ที่ทำงานในพื้นที่กทมหลายพรรคให้ความสนใจโดยคิดว่ากระบวนการชัดเจนเมื่อพรรคใดพรรคหนึ่งเปิดตัวชัดเจนก็จะเป็นตัวเร่งให้พรรคอื่นๆเนี่ยเปิดตัวด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนทั้งนี้เชื่อว่าไม่นานนะคะโดยกรอบเวลาคิดไว้คร่าวๆคือหลังเลือกตั้งอบต.ประมาณ3เดือนซึ่งเป็นกรอบเบื้องต้นโดยเราจะเตรียมคนแล้วก็นโยบายไว้พอสมควรขณะที่ทางด้านของโฆษกพรรคพลังประชารัฐคุณพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์นะคะพูดถึงการส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมในชุมพรแล้วก็สงขลาด้วยที่จะมีก่อนการเลือกตั้งในสนามผู้ว่ากทมนะคะบอกว่า เบื้องต้นเนี่ยต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก่อนว่ามีมติจะส่งหรือไม่ส่งถ้าไม่ส่งจบไปแต่ถ้าส่งก็จะเข้ากระบวนการคณะกรรมการสรรหาและเมื่อถามว่าพรรคประชาธิปัตย์อยากให้ทางพรรคร่วมรัฐบาลหลีกทางให้กันนั้นเนี่ยนะคะ คุณพัชรินก็เลยบอกว่าก็จะต้องมาประชุมหารือกันอีกครั้งซึ่งในการเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการส่งผู้สมัครลงแต่ในพื้นแต่ละในพื้นที่ค่ะ